อันนี้นะฮะ จะไปที่วิภาวดีรังสิตครับจากเทพรักษ์นะ ก็คือ อ่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ตัดระหว่าง เทพรักษ์สะพานใหม่นะครับเราจะข้ามไปที่วิภาวดีรังสิตได้ครับ
ก็คือชิดขวา
อ่านี่ครับตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลย
ชิดขวา
เพิ่งจะเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
แต่ทุกคนส่วนมากรถส่วนมากออกซ้ายวิ่ง
อ่าใช่คันเมื่อกี้ก็งงๆนิดนึงเออ
พหลโยธิน แล้วก็คันเมื่อกี้ก็ เปลี่ยนมาขึ้นขวาแต่รถหายไปไหนแล้วก็ไม่
เออใช่
วิ่งออกวิภาวดี
หุยดีอ่ะ
นี่ขึ้นครั้งแรกนะ
แล้วต้องยังไงต่อ อันนี้คือลง รังสิตตรงนี้เหรอ
อ้าวแล้วที่เราวิ่งมาคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ แล้วทางรังสิตคืออะไร
อย่าบอกนะว่ากลับรถอ่ะ
จริงเหรอ
วิ่งผิดแน่เลย
อ่า
วิ่งรังสิต อันนี้กลับไปไหนอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือรังสิตเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันมีป้ายรังสิตปะ
ไม่รังสิตใช่มันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋ออาจจะไว้สำหรับลงบ้านคนวิ่งถูกแล้วแหละแต่ว่า
เหรอ
เข้าใจว่าตรงเนี้ยที่มันเรียบแบบมันมีทางเข้าบ้านคนด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยแบบต้องลงไปก่อนอืมแต่ว่า
เออ อ๋อก็เลยอาจจะต้อง อ๋อโอเค
โอเคว่ามัน เป็นทางที่เรียกว่า ทางปกตินั่นแหละวิ่งตรงๆไม่มีปัญหาก็คือเนี่ยเมื่อกี้เรียบอาจจะออกตรงนี้ได้มา
อ๋อ อ่าฮะ อ่าอ่า
ข้างๆตกใจนะวิ่งครั้งแรกนึกว่าวิ่งผิดเพราะว่า คนที่เป็นเนี่ยไอเพจสะพานใหม่อ่ะเขาก็
อ่า
เขาก็วิ่งให้ดูอยู่แล้วก็ว่าทางมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น
อ๋อเออ
แต่ทางโอเคเลยนะแต่มีทางเข้า
ใช้ได้ใช้ได้
บ้านคนเพราะว่า
เป็นบ้านคน
ตรงนี้เวรคืนเยอะอยู่สว่างอยู่ไฟใช้ได้
อ๋อ
รถกลับเข้ามาเยอะเพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานไงคนเขาไม่ได้ออกไปคนจะกลับเข้ามา
อ่าอันนี้เป็นวัน เสาร์
เออวันนี้วันเสาร์
ทุ่มหนึ่งอ่า
แต่เมื่อกี้รถชิดซ้ายออกไปสะพานใหม่แล้วก็ไปพหลก็ยังเยอะอยู่ก็คือคนไม่ได้จะออกไปวิภาวดีรังสิต
อืม อ่า อ๋อนี่ไฟเยอะๆใช่ไหมที่ออก เนี่ย
คราวนี้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นสะพานกลับรถ
อ่านี่ดอนเมืองทางนี้ แล้ววิภาวดีทางนี้อ๋อโอเค
อ๋อ ก็คือดอนเมือง ดอนเมืองไปดอนเมืองได้เลยเหรอ เฮ้ยเลิศนะ
จะลองไหม
ฮะ
ไม่ทันละ <laughs> อันนี้คือวิภาวดีใช่ไหม
อันนี้วิภาวดี
ถ้าดอนเมืองไปนู่นนะเออ
แล้วดอนเมืองก็คือไปเชื่อมต่อตรงไหนอะ
อ่าใช่
มันจะไปยังไงต่อไอ้ดอนเมืองนี่น่าสงสัยมากเลยนะเพราะว่าดอนเมืองมันอยู่ฝั่งนู้น
มันจะไปยัง อ่าใช่ ใช่เออ
คือข้ามข้ามวิภาวดีไปเหรอ
ข้ามไปอีกเหรอ แต่มันไปทางนู้นเนี่ย
อ๋อ นู่นวิ่งตรงนู้นเข้า
อ๋อ
อ๋อข้ามไปลงฝั่งนู้นเองนี่ไง
อ๋อ
แล้วก็วิ่งไปทางนู้นแล้วก็เลียบแล้วก็อาจจะตัดกลับไปที่ดอนเมืองหรือเปล่าแต่อันเนี้ยลงวิภาวดีปกติ
เหรอ อ๋อ เขารู้เขารู้ไปอีกทางหนึ่งเหรอ
โอ้ยสะดวกมาก
อ่าเนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย
เลิศนะ
แป๊บเดียวเองเนาะ
อืมแป๊บเดียว ซึ่งมันดีมากคนนะ
ถือว่าดีนะช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าจาก ตรงนั้นอ่ะมันออกเทพรักษ์ใช่ไหมแล้วมันข้ามตรงนี้มาเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ ด่วน
อ่าออกวิภาวดีแล้วเย่
ๆอ่าเย่เรียบร้อย
แต่มัน อ๋อออกตรงนี้นี่เอง
อืม
อันนี้ไงที่เราเวลาเรานั่นกลับมาเราก็ผ่าน
อ๋อ
อ๋อ
มันคือตรงเจริญบ้านหรือไง
ไม่ถ้าเจเล้งต้องไปดอนเมืองปะ
อ๋อเออใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
เจเล้งเมื่อกี้น่าจะต้องถ้าจะไปเจเล้งเข้าใจว่าจะต้องเลี้ยวไปคำว่าดอนเมืองเมื่อกี้
อ่า อ่าฮะ
แล้ววิ่งเลียบไปเรื่อยๆแล้วก็ไปออกออกข้างๆเจเล้งอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันมันเลยเจเล้งมาแล้ว
อ่า อ่า
อ๋อก็คือไม่ได้ลงแค่ทางเดียวลงได้สองอันถ้าวกอันนั้นไปปุ๊บใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปวนออกวิภาวดีเหมือนกันแต่ออกช่วงจังหวะเจเล้งอ่ะ
อ่าใช่
อืมแต่อันนี้จะออกไอ้นี่กว่า
โอ้
เลยมา
ก็ดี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 
อือฮึ